โรโจโจสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมนะครับ เราก็รอแดงเดือดกันนะฮะแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็บุกปิด ทาง ที่รถบัสของนักเตะแล้วก็สตาฟเนี่ยจะมายัง สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็รวมถึงการบุกเข้าไปในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการประท้วงนะฮะเพื่อขับไล่ตระกูลเกลเซอร์นะครับ เนื่องจากบริหารวัคซีนโควิดผิดพลาดครับไม่ใช่ฮะเนื่องจากเขาให้เหตุผลเรื่องการประท้วงนะครับ เป็นการบริหารงานแล้วก็การที่พยายามผลักดันให้ทีมเนี่ยเข้าสู่ซูเปอร์ลีกนะครับที่ก่อนหน้านี้นี่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โดนด่ากันเละเทะจนต้องล้มเลิกไปนะฮะก็ ภาพบรรยากาศของแฟนบอลเนี่ยที่บุกเข้าไปในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็มีการจุดพลุสีนะครับ การฉีดน้ำการโห่ร้องนะครับ ตะโกนว่าเกลเซอร์ออกไปนะครับ จนกลายเป็นแท็กบน Twitter ครับว่า Glazer out นะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูนะครับ ก็ยืนยันครับว่าไฮไลท์เมื่อคืนไม่มีนะครับ เพราะเขาไม่ได้เตะนะครับ เขาก็จะเลื่อนไปเตะวันอื่นนะครับ ใครที่สนใจอยากดู ไฮไลท์ก็ดูบรรยากาศของแฟนบอลหน้าสนามไปก่อนนะครับ โอ้โหนึกว่าออกมาฉลองแชมป์นะนึกว่าออกมาฉลองชนะลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย คนที่ไม่ได้รู้ข่าวเมื่อคืนหาไฮไลท์กัน แล้วก็มาเจอคลิปผมนะครับ ก็ดูนี้ไปก่อนนะครับ เพราะเมื่อคืนเขาไม่มีเตะครับ เพราะไม่มีไฮไลท์ครับ จะดูได้ยังไงครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ